มาไหว้พระจ้ะมาไหว้พระอยู่ภูขาวเด้อจ้ะวันนี้ เอาบุญนำกันจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาวัดภูขาวเด้อจ้ะ อยู่วัดภูขาวจ้ะวัดภูข้าวนะคะ วันนี้จ้ะมาเที่ยววัดภูขาว ก็เลยเก็บภาพนี่แหละจ้ะภาพธรรมชาติให้ทุกคนได้มาชมด้วยกันนะคะ อยู่ที่วัดภูข้าวจ้ะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮานี่แหละจ้ะ ภาพธรรมชาติ ผู้ใดมักธรรมชาติก็นี่เด้อจ้ะ อยู่วัดภูข้าว ก็สิมีรูปปั้นรูปหยังนี่ล่ะจ้ะนี่ ชมวิวพุ่นน่ะเสียงหยังบุเงียบเงียบเงียบดีจ้ะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร เงียบดี ถ้าผู้ใดมักชอบเงียบสงบก็นี่แหละจ้ะ อยู่บริเวณวัดภูข้าว นะโอ้โหน้องกวางมากๆเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องกวางเด้อจ้ะ เดียว่าซั่น My dear นั่นน้องหยังล่ะนี่ถ่ายอยู่นั่น <laughs> นี่จ้ะ ชมน้องกวาง จ้าเอ๋ <laughs> กวางจ้ะ กวางอยู่ที่วัด ภูขาวจ้ะ สี่ตัว น่ารักมากๆเลยจ้ะ หลายหลายจ้ะ กวาง ก็จะมีกวางแล้วก็มีอันนกจ้ะ บ่ย้านเด้จ้ะ ไม่กลัวอะไรเลย สัตว์สาราสิ่ง อยู่ที่ พระพุทธไสยาสน์ นี่แหละจ้ะ นี่สิพามาเบิ่งคำกลอนจ้ะคำกลอน ความอิจฉามิใช่หามากันง่ายๆ ต้องมีดีจึงได้ความอิจฉา สร้างความงาม สร้างคุณงามความดีบารมีมาจนเกินหน้าใครๆ จึงได้ความอิจฉา แม่นอีหลีเด้จ้ะ ความหมายนี่ โลกจะหลุดเป็นไฟ ถ้าใจขาดคุณธรรม นิรนามค่ะ ขยันรักษาไว้ใช้จ่ายเพียงพอมิ มีมิตรแท้ รวยแน่ๆ แม่นจ้ะ ถูกต้องจ้ะ เนาะคำคมจ้ะอืมเอ๊ะอืมอืมอืมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว อันนี้ก็ใบเสมาเด้อจ้ะ อันนี้คือใบเสมาเด้อจ้ะ พระพุทธไสยาสน์วัดภูเขาจ้ะเด้อจ้ะหากผู้ใดบ่ได้มากะเบิ่งสาธุเอาจ้ะเป็นอิหยังบ่ก็บ่รู้คือกันจ้ะ ของศักดิ์สิทธิ์จ้ะ อยู่ที่วัดภูค่าวจ้ะ ขออนุญาตเด้อ ได้บ่ได้มานี่แหละจ้ะ ก็สาธุอนุโมทนาด้วยกันก็ได้จ้ะ ถ่ายไปให้กันเบิ่งเนาะ อย่าไปลงจ้ะ ไปดูรอยพระพระพุทธบาทจ้ะบาท รอยพระพุทธบาท อยู่ด้านบน ฟูด บุบูเดอร์ หืม อืม เซมเซมภูสิงห์ นี่คือรอยพระพุทธบาทเด้อจ้ะรอยพระพุทธเจ้านั่นแหละจ้ะ สมัยแต่ก่อนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือใบเสมาเด้อจ้ะใบเสมา นี่จ้ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่แหละจ้ะใบเสมาสมัยแต่กี้ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ มื้อนี้มาเที่ยววัดภูค่าวจ้ะ ดูน้องกวาง ดูธรรมชาติ ธรรมชาติของวัดภูค่าว นอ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  ไม่ ไม่กลัว บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ๊ะเอ๋ <laughs> กวางตาฮักคัก นี่แหละจ้ะ ธรรมชาติ ถ้าหากผู้ใดอยากมาชมอยู่ที่วัดภูค่าว เป็นวิวธรรมชาติแบบนี้เด้อจ้ะ เงียบสงบจ้ะ เงียบสงบ ไอ้เหี้ย อันนี้ก็พระหลายๆองค์จ้ะ มีพระหยังแน่ล่ะ โขงเบ้งก็มีจ้ะ พระฤาษี เงียบสงบจ้ะ อยู่ที่วัดภูค่าว จัง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ผู้ใดมักธรรมชาติก็นี่แหละจ้ะ มาเบิ่งโลดจ้ะ อยู่วัดภูสิงห์ บอกเด้ แค่